น้องมาเบิ่งกาวิเศษพี่น้องเอ้ยอิหยังอยู่ข้างในนี่พี่น้อง เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่ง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  เชฟกระทะพังเพิ่นเฮ็ดอิหยังน้อบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นมีกาวิเศษว่าซั่นวะ เบิ่งเอาพี่น้องโอ้
โอ้ ย
กาวิเศษเนาะ
ใจ
บ่ธรรมดาตัวนี้ป๊าดพู้นน่ะ
อืม
อือพู้นน่ะพี่น้องเอ้ยกาวิเศษเบิ่งเอาเบิ่งเอาบ่ธรรมดาเด้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งพู้น กาวิเศษ
กายเบิ่งมันสิเป็นจังได
<laughs> บ่ต้องห่วงมากับเชฟกระทะพังนี่
เดี๋ยวกระทะมาได้ใส่กาเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยลืมลืมกระทะ
กาวิเศษโอ้ย
เอา
พู้นน่ะคักหลายพี่น้องเอ้ย
ทำนี่นี่
โอ้ยตีนไก่บ้านพี่น้องเอ้ย
ไก่
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินกับข้าวลวกผักกับป่นฝีมือแม่ แซ่บๆครับพี่น้องโอ้ยกาวิเศษอีหลีตัวนี้เฮ็ดหยังก็สุกเว้ย
เบิ่ง มันเป็นจังได
ซิมเบิ่งดู
โอ้ย ต้มเลยเปื่อยดีอะ
อืม
อืม
กานี่เฮ็ดหยังก็สุกเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย
อื้อหือ
บ่ธรรมดาเลย
ไปหอดผู้บ่มีแขวเด้
ดูดหลุดปืดหลุดปืดบ่
อืมหลุดปืดโอนนี่
อืม แซ่บๆครับพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ
ซุปมาใหม่ ซุปหมูนาย บุรีรัมย์
อืมเอา
แล้วกลับเมื่อสิไปหา ลูกกลางเขากันน่ะเห็นหน่อไม้ดองซุปพอ อื้อหือ
แซ่บคัก
ครับอื้อหือ อืมติดคอเว้ย
บ่
แก้วเนี่ยตำบ่แหลกตำบ่เปื่อย
อื ม
ลองคอยังไงก็
อืม โอ
ไป้กิน
แซ่บๆแซ่บๆพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ
บ่ต้องสวดมันไม่ยาก
บ่ต้องสวดให้มันยากว่าซั่นว่า
มาน้ำซุปนี่ก็บ่ต้องปรุงเลย
อืม สดโกกสดโกก
ต้มใส่ รสดีก่อนเดียวทานนะวะ
อืม พู้นพี่น้องเอ้ย
แต่บ่มีผักดอกบ่ละกินไปเมื่อจะไปเก็บผักอยู่สวนเอา
บ่ต้องบ่ต้อง อืมคืออยู่
ไงแล้วกัน ผมคงเขาตำนั่นล่ะ
อืม
ที่เราไปจำมาแล้วบ่
<laughs>
นอกคานี่ครับโอ้นอกคาเพราะ ขึ้น ฮอดแล้วคนนอกคานี่เรียนดูดีมันเก็บคู่มืออะ
อืมแซ่บๆครับพี่น้องเอ้ย อืม หลุดปืดหลุดปืด อืมแซ่บๆแซ่บๆ